สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มี มาเช็คของก่อนส่งลูกค้าครับ ตัวนี้เป็น ลูกยาง ลูกยางลูกเล็กเล่นทางภาคอิสานครับเห็นไหม สวยนะครับ สวยๆเลยครับเห็นไหม นี่เป็นลูกยางนะครับฟังเสียงหน่อยเห็นไหมครับ ลูกยางครับ ไม่มีเสียง นี่ลูกประกอบครับ ลูกประกอบสามเม็ด เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นลูกยางครับผม จานตัวนี้เป็นจานรีโมทครับผม จานรีโมทเอาออกลูกหนึ่ง นะครับ หกเห็นไหมครับไม่มีเสียงนะครับ เอียวเห็นไหมครับ หก เอียวเห็นไหมครับ ลูกนิ่มตัวนี้สำหรับภาคอิสานที่คนหลายๆถามหาครับผมหลายคนถามหาว่ามีลูกยางมีลูกเล็กไหมครับมีนะครับตัวนี้เป็น สามจุดแปด ลูกเล็ก สามจุดแปด ตัวนี้เป็นขั้วหกเอียวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นขั้วห้าสองครับตัวนี้ขั้วห้าสอง เห็นไหมครับ ห้า สองเห็นไหมครับ ห้าสองครับผม ตัวนี้ขั้วห้าสองตัวนี้ขั้วหกเอียว ครับผมใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม นะครับตัวนี้ลูกประกอบครับผม ตัวนี้ก็เป็นจานรีโมทครับ จานรีโมท ตูดสวยๆเห็นไหมครับ นะครับ จานรีโมทตูดสวยๆตูดวัดดวงนะครับ นี่ครับดูรอบๆเลยให้ดูรอบๆเลยเห็นไหมครับ อ่า นะครับ นะครับ จานรีโมทตูดสวยๆ ใครสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้าครับผม ตัวนี้เป็นลูกสี่หุนก็มีครับสี่หุน ตัวนี้สี่หุน สำหรับใครเล่น สามจุดแปด สี่หุนก็มีครับผม สามจุดห้า ก็มีนะ ใครอยากได้ตัวไหนก็สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ครับผม เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างอีกทีนึงครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้ามีอะไรใหม่มาเดี๋ยวลงให้ดูครับผม